หลายคนสิถามหาพ่อใหญ่ยันเด้อเนาะ พ่อใหญ่พาแม่ไปทำธุระนะคะ ก็เลยได้กินผู้เดียวพี่น้อง ทำธุระในเมือง ลูกชายก็หายแล้วจ้ะพี่น้องจ้า คุณหมอให้มาพักฟื้นที่บ้านนะคะ ต้องขอบคุณพี่น้องหลายๆท่านนะคะ ที่เขามาให้กำลังใจเด้อจ้ะ ช่วงนั้นแม่ใหญ่ก็ จนไปแอบนั่งไห้พี่น้องเอ้ยจนลูก ตรวจบ่พ้อจักเทื่อว่าเป็นหยังนะคะ ไข้บ่ลดเลยพี่น้องจ้า ระวังเรื่องยุงค่ะพี่น้อง อืม ยังเป็นจนได้ทิกเกอร์ ลูกชายแม่ใหญ่น่ะ ตรวจสามสี่เทื่อจังพ้อ อันตรายมาก ไข้นิดๆหน่อยๆนี่ต้องระวังเด้อพี่น้องเด้อลูกเต้า อย่าชะล่าใจเด้อค่ะ ยิ่งไข้บ่ลดยิ่งต้องพาไปหาหมอเลย หน้าฝนไข้หลายพี่น้องจ้า เทิงไข้หวัดใหญ่เทิงไข้เลือดออกนะคะพี่น้อง ลูกชายแม่ใหญ่เป็นไข้เลือดออก ตรวจบ่พ้อ ขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังใจเด้อจ้ะ อีกอย่างเดือนนี้ก็เป็นเดือนเกิดเพิ่นพี่น้อง ลูกชายเกิด <laughs> ลูกชายเกิดเดือนนี้ค่ะ ไข้ใส่วันเกิดค่ะ อืม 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 ขอบคุณพี่น้องปองไปที่เขามาติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่อง บี เอ็ม Channel นะคะ กับแม่ใหญ่มาขอพ่อเยี่ยนคนโกแล้วก็ลูกชายแม่ใหญ่นะคะ น้องทิกเกอร์นะคะ ทุกคนค่ะมื้อนี้ก็ได้เนี่ยค่ะ เมนูนะคะ มาสู่พี่น้องกินนำกันนะคะ เป็นอันก้อยขมค่ะพี่น้องคะหลังจากที่ออกมาจากโรงพยาบาลนะคะ ตอนนี้อาการน้องก็ดีขึ้นมากแล้วค่ะ ทุกคนหมอให้มาพักรักษาตัวนะคะ ฟื้นฟูอยู่บ้านแล้วก็ กลับไปอันตามนัดหมอแล้วก็สิ้นสุดการรักษาค่ะพี่น้องค่ะ น้องเป็นไข้เลือดออกค่ะ ทุกคนที่แรกมันตรวจบ่เจอค่ะ คุณแม่ก็เครียดเครียด ขอบคุณกำลังใจทุกๆกำลังใจจากพี่จากน้องเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้ไปก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้แม่ใหญ่ไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ